นี่ค่ะลูกออสค่ะ ลูกออสยายไปซ่อนมานะคะนี่แล้วก็ให้ตาทาจัดการค่ะ ลูกออสเอาเท้าใส่มือขึ้นมามึงนะอันนั้นตัวเขียวๆนั่นลูกแมงดาค่ะ นี่ค่ะลูกออสนะ
เดือนหน้าผมมันจะนั้น
ฮะ
เดือนหน้าผม
เดือนหน้ามันช่างเป็นตีน
อืมเอาน้ำลงมาก่อน
โอ้น้ำลายก็ดอน้ำลายหลาย อันนี้แมงดาลูกน้อยมันเลยลูกน้อย
ไอ้เขาลั่งไปยี่รอบมันนั่นเรื่องน้องมันก็ไปว่านกานะมันไปว่านกา
นั่นแหละเขาอยู่ตรงนั้นแหละ อ่า
เขาเมเตจักเพื่อแน่
เออเขาซ่อนไว้หัวคิดหัวความหัวขมำอยู่หั่นแหละลูกออสค่ะ แต่ว่าเหนียวอะไรนะเหนียวเหนียวนี่หน้านี่เหนียวอันนี้ก็มีนี่นี่เหนียวอะไรอะมันกำลังใหญ่แต่ท้าเอออันนี้มันยังน้อยอยู่เหนียวนี่นี่นี่แบบนี้นะนี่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 มีอยู่นี่เยอะ แต่ว่ารอให้มันใหญ่ก่อนเนี่ยแต่กลัวน้ำมาคือจะว่าวหันแล้ว
ยังไม่ได้พายุไม่ได้ฝนเถอะต่อไปนี้เถอะ
อืมหืมนี่ก็มานี่ก็อีปูค่ะ อีปูนี่
เรามาถามคนนี้
บอกเขาแล้วถามเขาแล้วถามนั่นป้าจันแหละ
มาป่านะ
ล้างล้างกระปูแล้วก็เอาน้ำปลาเทลง
มาป่าไปยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ด้วย
ใช้น้ำปลาใส่ได้หมดป้าจันวะอีปูค่ะเนี่ยโอ้บ่าวอุดรกินกระปูว่ะบ่าวอุดรจนถิ่นแดนมีนิทานนมนานกาเลปูนาคาเคตัวใหญ่ยกมือเอามือจับปูก็งับทันทีทำยังไงเอาไม้ไล่ตีตีก็ตีไม่ถูก มันคบมือยายจนจังเลยตัวนี้นะนี่ตัวดีนี่นู่นมันกินอาหารแล้วนี่อืมกระปูตัวอ้วนน่ารักจังเลยอ่ะ ปูน่ารัก ค่อยยังนะไปฉีดยาก็ได้ เจ็บถ้าได้ฉีดวัคซีนยาไข้หวัดใหญ่ มื้ออื่นเช้าต้องไปฉีดมื้อนี้บ่ไปฉีดดอก เพราะว่ากินเพลินละ กินข้าวก็ได้บ่อาดอนอาดอน กินข้าวเลยบ่ ข้าวให้ไปฉีดก่อนกินข้าวบ่ ได้ถ้วยน้อยนึงมันเมื่อย เออ หน้าอายม ลายอยู่ไปล่องอันนะแม่ มันน้ำหลายเนาะ นาอีลายที่เราชื่อนะ เอาก็ซ้ำก็ค่อยไม่ได้ช่อนหลายปีแล้วเนาะ
โอ้ย ลายมันนั่นแหละเฮ้ย หมดนี้ก็ได้ประจงหนึ่งก็
ลายลายเห็นอยู่เขาจะผ้าสอนเขากับนั้นอยู่ ผมแถวนั้นนี่จะนำทั้งหมด
ก็ก็มันมีก็ได้เท่านี้เนาะมันแดดเนาะอาพูน
สิลู
เด้
นี่แหละ
อ๋อนึกนึกว่าหล่ะ
โอ้ย
โอ้
แล้วก็จะว่าเบิ้ง
มันได้เทื่อละโตเฮ้ย
ในย่อม
มันน้ำหลาย
แม่นเห็น
เจ้าก็เห็นแล้วว่าน้ำหลาย
เห็น
นี่
เดี๋ยวว่าได้หลายแล้วห้อย
ฮะ
ตอนไปเขาก็ไปข้าวเดียวได้หลาย
นี่แม่นได้อันเครื่องกระหยังนึงนะ
แสดงว่าได้เติบ
คือเฮาไปเอาลูกอึ่งแต่เก่านะ
โหแสดงว่าเซียนเติบตี
คือเฮาไปเอาลูกอึ่งลูกเขี้ยปนาวแต่เก่านะเอาแพร่ตักเอาก็เป็นกระหยังพุ่นแล้วเครื่องกระหยังพุ่นแล้ว
เฮ้ย น้องนั่นเจ้าคือบ่ไปสาพูน น้องติ้วทงภูเลือกไผ่น่ะ
มากระเนาไปแล้วเนาะ
บ่แล้วก็บีบจะพูดแล้วเนาะ
อ๋อควายลงคูปีเนาะ
เออไปคูดเครียดปีนข้าวข้าวเบ้าวะ
ควายลงคูปีเฮ้ย แล้วนอกปลาไหลนั่นมันน่ะ
อืม ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะ ลูกออดค่ะ แล้วก็ ตบท้ายด้วยกระปูนะคะ